ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเซิร์ฟเอ็ดก้าแต่ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าสำหรับการบวกครั้งแรกของซิกมานะครับจัดมาแล้ว10ตัวนะครับ 4,000 บาท แล้วผมพร้อมถ้าบวกไม่ถึง7ไม่เลิกนะฮะบอกเลยนะครับปะซัดเลยนะฮะ ยกลืมเอา ลืมเปิดเสียงเกม แล้วผมพร้อมแล้วนะครับรอบนี้คือตึง 40% อีรูเทพก็ไม่ทำให้เกิน 50% ได้ เขาตีแตกผมสวน spoil ตัวเองแล้วแม่งเอ้ย เสียเวลาซื้ออีรูเทพมาทำอะไรเนี่ยนะฮะ อย่าแตกนะผมสวนนะ เอา
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกม Ragnarok ราคาถูกแบบคุ้มสุดๆ มีเกมตระกูล Ragnarok ให้เติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Ragnarok Classic และ Ragnarok M Classic เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งซิกมาใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ GVIP นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรม 4 นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ 24 ชั่วโมงนึกถึง UG Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับเกม RO Classic นะครับเซิร์ฟเอสกาเซิร์ฟใหม่แล้วอัปเดตมาแล้วหมวกแกะนะฮะหมวกแกะตัวนี้นะคุณสมบัติอย่างดีเลยอะเป็นหมวก pierce นะครับยิ่งบวกยิ่ง pierce ตีใกล้แรงนะครับถ้าใส่คู่กับ Scarlet Rose รับรองว่าตีทุกเผ่าทุกขนาดแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์การบวกของหัวสรุปให้แบบนี้เลยดีกว่าผมบอกเลยว่าเราจัดมาแล้วนะหมวกแกะนะครับทั้งหมด10อันเป็นเงินมูลค่าประมาณ 4,000 บาท 4,000 บาทยังไม่พอแม่งต้องมาเสียค่า อีลูอีกนะครับอีลูไม่พอการบวกแต่ละครั้งเนี่ยผมบอกเลยนะฮะเสียตังค์อีก 10,000 นะครับ
จะบ้าหรือไง
ตอนนี้นะครับณวันที่เราบวกของเนี่ยบอกเลยตอนนี้ M ละ300นะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับเซิร์ฟเอ็ดก้าแต่ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าสำหรับการบวกครั้งแรกของซิกมานะครับจัดมาแล้ว10ตัวนะครับ 4,000 บาท แล้วผมพร้อมถ้าบวกไม่ถึง7ไม่เลิกนะฮะบอกเลยนะครับปะซัดเลยนะฮะ ยกลืมเอา ลืมเปิดเสียงเกม ถ้าเราลืมเปิดเสียงเกมมันจะแตกอย่างนี้นะครับบอกเลยอันนี้เป็นเครื่องสังเวยอย่าลืมเปิดเสียงเกมด้วยนะครับเปิดเสียงเกมก่อนแม่งคือหายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ แตกไวครับอันนี้เรียกว่าแตกไวไป ไป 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 Save checkpoint เวลาจะเล่นเกมมันจะมีจุด checkpoint นะครับ checkpoint ไว้ที่บวก5เดี๋ยวค่อยมาเช็คบิลไป ไป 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 และไป spoil ตัวเองแม่งหายไปจากตรงนี้ชัดมากเดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อนนะหายไปแล้วครับตอนนี้หมวกแกะผมเหลือ8อันแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปต่อเลยนะฮะไปอย่า spoil ตัวเองฮะ เฮ้ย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 ใครมาตีสวนเดี๋ยวใครมาตีสวนก่อนเฮ้ยคุณจะใช้การสังเวยของผมตีสวนแล้วแตกต่อหน้าต่อตาผมไม่ได้เอาไป ไป ไป และไป checkpoint รอเช็คบิล ไป ต่อ ต่อ และต่อสุดท้าย checkpoint อึ๊บ รอเช็คบิล ตังหมดยัง300,000เอาไปต่อไปต่อเดี๋ยวคนเข้าออกเข้าออกมันรอผมแตกกับผมไม่แตกอะดิเสียใจด้วยนะไป ไป ไปต่อ ไป checkpoint อ่ะโดนเช็คบิลแล้วว่ะแม่งเอ้ยยังไม่ทัน checkpoint เลยอ่ะไปกันต่อนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปว่าเหลือบวก5กี่ตัวเอาแค่บวก7ไป ไป ยังผิดจังหวะนิดนึงนิดนึงผิดจังหวะผิดจังหวะไป ไป ไป และผมไป อ้อโดนเช็คบิลอีกแล้ว แม่งเอ้ยโดนเช็คบิลว่ะไปโดนเช็คบิลเอา checkpoint แต่ดันโดนเช็คบิลไป แต่ไอ้บวก1แตกตั้งแต่แรกนี่ไม่ใช่แล้วไป ไป ไป checkpoint มีคนมามีคนมาใจเย็นมีคนมา มีคนมา มีคนมาอยู่เข้ามากันไม่ขาดไม่สายจะเอาผมเป็นเครื่องสังเวยใครแตกผมไปอะสิ กดให้ก็ได้ไป ยกอ่ะ บวก1แตก2อัน เหลืออันสุดท้ายที่ไม่บวกเลยนะครับ ผมกดเลยผม บวก1แตก3อัน เข้าสู่ตำราผมจะสอนให้ทุกคนรู้ว่าเอาไปแล้วอะผมจะบอกว่าใครแตกผมไปไม่มีคนตีแล้ว ไม่มีใครมาตีบวกกับผมหน่อยเหรอเข้าสู่ตำราของช่องเราและตำราของช่องเรามีสอนไว้ว่าใครแตกผมไปใน 30% มันไม่มีใครแตกอ่ะมันมีแต่ archer มายืนนิ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมพร้อมแล้วดีกว่าผมนับ3 2 1ผมกดเลยนะ3 2 1เอ้ย 20% มันแตกบ่อยจังวะตอนนี้มันบวก0น่ะแต่ทำไม 30% มันติดยากจังวะ เอาบวกแล้วบวกแล้วเขาบวกแล้วใครแตก ถ้าแตกผมกดแล้วนะบวกหน่อยขอให้ผมต้องได้บวก7อันนึงเว้ยช่วยแบบผมทำความดีผมตอบคอมเมนต์เยอะผมตอบคอมเมนต์เยอะมากเล่นเกมแต่ละวันน่ะผมขอความดีในการตอบคอมเมนต์ทุกวันทุกวันน่ะทำให้ผมบวก7ได้ไหมแต่อันนี้ขอเข้าตำราแป๊บนึงนะใครแตกผมไป เอาแตกผมกดสวน และ รอแป๊บเจอกดสวนไป1ทีถึงกับบวก6รอแป๊บหนึ่งนะครับผมไปเอาท่าไม้ตายมาแป๊บผมจะหยุดที่บวก7แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้ซอสแมนตัวเทพแล้วผมจะซื้อสกาเลตมาใส่ด้วยไปหมดแล้วเนี่ยนักรบทั้งหลายเนี่ยเฮ้ยเขาซัดอีกแล้วว่ะเขาซัดอีกแล้วว่ะ เขาซัดอีกแล้วถ้าแตกขึ้นมานะผมสวนเลยนะเข้าตำราเลยนะใช้วิธีนี้ อย่าแตก อย่าแตก อย่า เสียงและกลับมากันอีกครั้งกับการบวก7หมวกแกะที่มีบวก6แล้ว2อันพร้อมอีรูเทพอีก2อันแล้วผมพร้อมแล้วนะครับรอบนี้คือตึง 40% อีรูเทพก็ไม่ทำให้เกิน 50% ได้ เขาตีแตกผมสวน spoil ตัวเองแล้วแม่งเอ้ย เสียเวลาซื้ออีรูเทพมาทำอะไรเนี่ยนะฮะ อย่าแตกนะผมสวนนะ เอา ก็ติดแล้วล่ะครับ10ตัวติด1อีรูเทพไป2เมล็ด8 30%แน่เลยว่ะ ก็อีรูเทพไป2เมล็ดแต่10ตัวนะติดบวก7เพียงแค่อันเดียวกับเซิร์ฟ Ragnarok Classic บวก8ต้องมาแล้วครับขอบคุณครับไปแล้วมีคนเชียร์ออกแล้ว บอกเลยว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่หมวกแกะบวก8ฮะสกาเลตโรสเนี่ยบอกเลยว่าดึงรอเลยนะครับนี่ดึงรอเลย ดึงรอเลยสกาเลตโรสใส่คู่กัน นะ